พวกเรามาจากศูนย์รับพัสดุแห่งคิดซาเนียเรามารับพัสดุตามเวลาค่ะ
รับพัสดุแห่งเมืองคิสเนียเรามารับพัสดุ
อาจุกู <laughs> มาอยู่ที่คิดซาเนียก็เลยทำตัวเป็นเด็ก
อ๋อ
นี่ตอนเหมือนตั๋วเครื่องบินเลยนี่ก็คือเป็นตั๋วแรกบัตรเข้าคิดซาเนียความจริงคิดซาเนียมันให้เด็กอายุ4-14
อะไร
ใช่ป่ะพวกเราแค่เลยมา10 ปีเอง24 แล้วก็เข้ากันหมดเลย3 คนไม่รู้ใครจะเป็นผู้ปกครองใครเลยนะวันนี้เราจะไปดูว่าข้างในคิดซาเนียมันมีอะไรบ้างมีกี่อาชีพ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ซานเลือกอาชีพในดวงใจ
กระเป๋ารถเมล์
เดี๋ยว
เฮ้ยจริงๆตอนเด็กๆเคยเล่นเปล่าเราเอากล่องนี้สอมาแบบฉีกตั๋วอยู่คนเดียว มันมีป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน
โอ้ยอันนี้จริงหรือเล่น
อันนี้จริงอันนี้ของเขาที่นี่ของเขาที่นี่
อะไร พี่คะที่นี่มีอาชีพอะไรบ้างคะ
เรามีประมาณ 60 กว่าอาชีพอะค่ะให้สวมบทบาทแต่ว่าฐานกิจกรรมนั้นๆเช่นโรงพยาบาลนะคะจะมีมากกว่าหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ลองถามอาชีพสักอาชีพไหม
พี่คะแล้วถ้าเกิดอยากเป็น The Face นะคะมาที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้
เฮ้ยได้จริงเหรอ
ต้องไปซ้อมที่ BSC ก่อนนะคะ
แต่ถ้าเกิดอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ครับ
มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นสาระข้อมือเพื่อความปลอดภัยค่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะไม่สามารถออกได้ตามลำพังนะคะ
อ๋อคือเราต้องออกพร้อมกัน3 คนอ๋อ
อ๋อ
ถ้าอยู่ๆเด็กเขาไปหลงกับคนอื่นเขาก็จะออกไม่ได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนอกจากใช้ผ่านแล้วใช้ทำอะไรได้อีกไหมคะ
เอาไว้สแกนเล่นกิจกรรมด้านในเลยค่ะ
อ๋อสแกนเล่นกิจกรรม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเช็คนะคะ แล้วก็แผนที่นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือเช็ค ตัวนี้คือแผนที่นั่นเอง เราต้องนำเช็คตัวนี้นะคะ ไปแลกข้างในเมืองคิดซาเนียจะได้เป็นเงินสดมา ส่วนตัวนี้นะคะเป็นค่าเงินหลังจากที่เราแลกมาแล้ว ก็จะมีแบงค์1คิโซ5คิโซ10คิโซแล้วก็20คิโซสกุลเงินที่เราจะเรียกก็คือคิโซนั่นเองนะคะ
อ๋อคิโซ
ใช่
ถ้าเราไปทำงานเราก็ได้เงิน
ใช่แต่ถ้าเราไปใช้บริการอย่างเช่นไปทำซูชิทำแฮมเบอร์เกอร์เราจะเสียเงิน
มีให้กินไหมคะ
กินได้
ไปร่วมกิจกรรมคือเสียเงินแต่ถ้าไปทำงานได้เงิน
อ๋อแล้วถ้าตอนจบปุ๊บได้เงินเหลือเยอะๆพี่มีอะไรให้ไหม
ไปแลกของข้างในพารากอนข้างในได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้เราต้องรวยที่สุด
เดี๋ยวก่อน
เพราะเราเวลากินปุ๊บเราจะให้พี่คิมออก
เรามาดูกัน
โอ้ยมีเซเว่นอ่ะโอ้ยมีแคนนอนด้วยลองไปดูข้างในเราไปคิดกันข้างในไหม
เออดี
คนอย่างเราไม่เคยมีแผนเลย แผนเราคือเราจะพาไปดูของกิน
เดี๋ยวนะอันนี้ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปแลกเช็คก่อน
ไปแลกเช็ค
สวัสดีครับ ขอสแกนนาฬิกาหน่อยครับ
สแกนเพื่ออะไรคะ
เพื่อลงทะเบียนว่าเข้ามาถึงคิดซาเนียแล้วนั่นเอง
คนมาถึงนี่ก็ต้องมานี่ก่อน
ใช่ครับเด็กทุกคนต้องมาแลกเช็คที่ธนาคารเพื่อรับเงิน 50 กิโซไปทำกิจกรรมครับผม
นี่รวยแล้วค่ะ
ต่อไปจะไปทำ
เท่าไหร่คะเนี่ยเท่าไหร่
กินแต่ว่าก่อนกินเราต้องลำบากก่อนเราต้องไปทำงาน
เออใช่
อุ้ยไปทำงานแล้วได้เงินจะได้เงินไปกินเยอะ
นี่พี่คิมได้อาชีพที่เหมาะกับพี่กับพี่ซานแล้ว
ๆอะไร
ของพี่ซานเด็กปั๊มของพี่ที่เปลี่ยนยางตรงนี้
<laughs> มิชลินมากเลยอะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ดูสนุกนะ
คนเยอะมากเดี๋ยวมาใหม่ไปดับเพลิงก่อนดีกว่า
เออไป เฮ้ยนักเรียนเต็มเลย
วัตถุไวไฟนะคะ
แกเราว่าเราต้องไปทำไฟไหม้เพิ่ม
ต้องไปดับไฟ
First one you need to stay calm ตั้งสติก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าไฟมาจากทางไหน Do you think can we use it when there is a fire? เราสามารถใช้ลิฟต์ได้ไหมคะเวลาเจอไฟไหม้
ตอนเล่นเลยดีกว่า
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะใช่แล้วกระโดดตบพร้อมกัน
กระโดดตบ ตบกระโดดตบกระโดดตบสิ อุ้ยอุ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
เราจะทำอะไรต่อ
ไปทำไฟไหม้
เดี๋ยวไปดับไฟ
ดับไฟสิ
โอ้โหขึ้นรถขึ้นรถไหมคะขึ้นรถแล้วน้องขับ
นี่พี่ซานเกาะข้างหลังเกาะข้างหลัง
ตอนนี้
เป็นหัวหน้าฮะ
เออเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าดับเพลิง
ทำอะไรไม่เป็นเลย
ทำให้น้องๆได้เห็น
มาแล้วไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว
ขับดีๆนะ
บ๊ายบาย
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ ไม่น่าเชื่อน้ำฉีดก่อนที่ไฟจะไหม้ เอาละฮะนี่ฮะดูความตั้งใจของพนักงานดับเพลิงหน้าใหม่
เขาให้ฉีดไฟไหม้ไม่ใช่เป็นรดน้ำต้นไม้
ทุกคนมาช่วยกัน
สอนวิธีการฉีดน้ำให้น้องหน่อย
น้องเล็งจุดสำคัญแล้วน้องก็ปิ้วปิ้ว หมดแล้ว
ไฟดับแล้ว
อาชีพที่หนึ่งหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ซานทำอะไรซาน
จะรับเงิน
อ๋อ
คิดว่าที่ทำไปอ่ะน่าจะได้สักกี่คิดโซ
100 ล้านก็ไม่พอ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้10เมื่อกี้ที่อยู่ข้างหลังอ่ะก็ถ้าน้องๆมาเองก็ถ้ามันมีที่นั่งข้างหน้าก็นั่งนะมันอันตรายไปเล่นอันอื่นกัน
ตอนนี้ซานกำลังจะมาทำอะไรฮะ
เราจะมาเป็นเด็กปั๊มปกติเราเติมน้ำมันอย่างเดียวตอนนี้เราจะมาลองเติมน้ำมัน
เด็กปั๊มต้องทำอะไรบ้างครับ
ปั๊มนี่
ปั๊มซานมาทำงานเพื่ออะไรฮะ
เอาเงินไปแลกของกิน เอามันก็เหมือนชีวิตคนปกติป่ะ
เออเป็นเด็กปั๊มที่ดูดีนะ
เกิดมาเพื่อเป็นเด็กปั๊มวะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการทักทายแบบเมืองคิดซาเนียกันก่อนโอเคไหมใช่เดี๋ยวนี้พบกันโอเคทุกคนค่ะพบกันอีกรอบค่ะ1 2 3ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นสมมติในบทบาทของผู้จัดการร้านปั๊มน้ำมันกันโอเค ใครรู้บ้างว่าคำว่าปตทย่อมาจากคำว่าอะไร
ย่อมาจากอะไรครับ
เริ่มต้นถูกแล้วค่ะ
ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเติมน้ำมัน เดี๋ยวจับแบบนี้นะคะ
เนี่ย นี่ถ้าเราเติมขาดใช่ไหมเราก็จะโดนลูกค้าด่าแต่ถ้าเราเติมเกินเราก็ต้องควักเงินออกเอง
ต้องเติมเท่าไหร่
50 บาท
น้องแถมให้พี่หน่อยน้อง
เฮ้ย
เกินมา63
63 สตางค์ขาดทุนนิดหน่อย
อันนี้ลูกค้าต้องจ่ายไหม
ต้องจ่ายเพิ่มอีก
เออ
ความผิดพนักงานลูกค้าต้องจ่ายให้พนักงาน
เกี่ยว โอ้ไม่มีใครเติม 50 บาทเป๊ะหรอกแกไปปั๊มแกจ่ายพอดีเป๊ะทุกครั้งหรือไง
โอเคค่ะเดี๋ยว
ซานอย่าไปโทษคนอื่นเติมเกิน
เป๊ะ
ในน้ำนี่ยูโอเคค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเดินมา
เข้าข้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำหนักเกินป่ะพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้บ้าเอาเบนซิน91ครับ50 บาท ช่วง
ตรงไหน
โอ้ย
ตรงไหน
เติมสิครับเติม
แล้วคุณมีใบขับขี่ปะเนี่ย
เอ้า
โอ้ยไม่ต้องมีเดี๋ยวนี้ใครขับก็ไม่ต้องใช้ใบขับขี่กัน
ไม่ได้
เอาโอ้ย
ลงจากรถเลยนะคุณผมไม่เติมให้
เดี๋ยว
เอาทำไมอ่ะ
ต้องไปสอบใบขับขี่ก่อน
เดี๋ยว
แล้วจะไปสอบที่ไหนอ่ะที่เนี้ยอ๋อตรงนู้นนะ
นู่น
ฝากรถไว้เดี๋ยวผมฝากรถไว้แล้ว
ไป สอบ
โอ้ยไล่เลย
ไม่เด็กปั๊มหดจัง
ไปเอาเงินก่อน
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารที่เราเห็นที่เราแบบหมายตามองก็คือโออิชิแล้วเราไปดูราคาต่อจานกันดีกว่าเพื่อจะดูว่าเราต้องเสียตัวทำงานเท่าไหร่
เพื่อ เสียตัวเลยเหรอ
เสียแรงไม่งั้นมันก็เหมือนกับชีวิตน้องทำงานไปโดยที่ไม่รู้เป้าหมาย
เขาเรียกลงแรง อ๋อ
เป้าหมายอยู่นี่
คือ
โออิชิ
ใช้ทั้งหมด15คิโซเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเท่ากับเราทำอาชีพ2อาชีพเมื่อกี้เราได้เงินมา18แล้ววันละลายแป๊บเดียว15ละ นี่ก็คือจ่ายเงิน15คิโซใช่ไหมเราก็จะได้ทำซูชิแล้วก็ได้กินเลยได้เอาที่เราทำมากิน
อ๋อ
แต่เราอยากกินฝีมือเชฟว่ะ
เดี๋ยว
เอา
นี่เรามาอยู่ในโซนพารากอนโซนใช้เงินเมื่อก
เงินที่หามาได้ใช่ไหี้ม
รายรับของเราใช่ไหมเรามาดูรายจ่ายบ้างน้ำดื่ม50
โอ้โหแค่ไปแลกเช็คที่ตอนเข้ามาก็ได้น้ำดื่มขวดหนึ่ง
นี่ดูดิ บวก300แล้วอะ
โอ้แปลว่าเธอต้องตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย
โอ้
เราต้องดับเพลิงทั้งหมด30 ครั้ง งั้นไปดูอาชีพอื่นดีกว่า
บาย
มาเราไป
มีกระเป๋ารถเมล์ไหมนะ
อยากทำอ่ะถาม
พี่คะมีอาชีพกระเป๋ารถเมล์ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวก็เราอยากส่งพัสดุ
เดี๋ยว
เราจะได้ไปบ้านคนอื่นๆเราไม่รู้จักไง
อ๋อโอเค
อ๋อ ใช่
เดินด้วยได้ไหมคะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนคนมันเต็ม
เออ
เด็กมันเยอะ
ก็เลยจะไป
ไปทำโรงงานนมเขาบอกว่าได้กินด้วยนะเฮ้ยมีดิสโก้เราด้วย
วันนี้เธอดูร่าเริงมากเลย
จริงเหรอโอ้โห
หาอะไรกิน
ไม่เอาไม่อยากเรียนแล้วอ่ะ
เอานี่
อันนี้ก็ต้องไปเรียนป่ะวะ
เฮ้ยมี theater อยากเข้าไปดูนะ
เออเป็นพนักงาน
โอ้ยมีแต่ที่ใช้เงินหมดหนังแล้วค่ะเรารู้แล้วเราอยากกินแต่เราไม่อยากทำเพราะฉะนั้นเราไม่ท
อ้าว
เอา
ำทีมงานถ่ายทำดูดิสู้แบร์ฮักโปรดักชั่นได้บอก
นี่ เดี๋ยวเขาสตูเขาใหญ่มากเลยนะ
โอ้แบร์ฮักก็ใหญ่
เออ
คนตัวใหญ่ โอ้ แล้วเรามาทำอะไรพี่คิมไปออกข่าวกัน
พี่กิมต้องอ่านข่าวต้องอ่านข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิมซานพากันคุยนะครับผม ครับติดตามกับรายงานกับผมนะครับผมภูจกิจนัทจกิจนัทกิจมณีมาศครับ
ซาน sunbeary เบอรี่เบอรี่จะเบอรี่
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับผมสำหรับข่าวแรกนะครับผม
เร็วๆสิ
เร็วสิ
คนดูเขา
อันนี้รายงานสดนะเนี่ยรายงานสดรายงานสด
Sea Life Bangkok Ocean World นะครับผมจัดงานศิลปะรูปแบบใหม่ มหัศจรรย์ศิลปะพรางตัวโดยมีการสร้างสรรค์งานศิลปะจากความสามารถในการพรางตัวของสัตว์น้ำประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาปักเป้ากล่องเหลืองลายจุดดำบอกทำไมวะเนี่ย
อ่านข่าวต่อเต้
และสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วครับกับรายการคิมซอนพาคุย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดิลาให้กูลาด้วย
นี่คือเงินค่าตอบแทนนะครับ
ได้รับคนละ12 พิโซเลยค่ะ
อ่านอีกข่าวได้ไหมคะ นี่เรามีสัตว์เลี้ยงในเครือมากมาย เราจะเรียนรู้วิธีการดูแลสัตว์แล้วเอาไปใช้กับมัน วันนี้เรามาเป็น
สัตวแพทย์
เฮ้ยพี่คิมเหมือนว่ะ
เหมือนสัตวแพทย์
เหมือนสัตว์
ก่อนอื่นเรามาทักทายกันแบบชาวเมืองคิดซาเนียนก่อนค่ะ Hi ค่ะรู้ไหมคะว่าสัตวแพทย์มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
รักษาพี่คิมค่ะ
รักษาสัตว์
กระดูกที่เราควรให้สุนัขนะคะ คือเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนอยากรู้ว่ามันแข็งจริงหรือเปล่าซัน
โอ้
จริงอาหารพวกนี้กินได้ปะครับคนกินได้เนี่ยจริงกินได้
ต่อจากกันค่ะ See you
ได้อะไรได้อะไร
ได้มา8ได้ใบนี่คือถ้าทำครบที่เขาติ๊กมาทั้งหมดจะได้ใบ cert ถ้าน้องๆมี passion น้องๆควรจะทำอ่ะแต่พี่ไม่มี
เอา เป็นพนักงานส่งของบริษัทเลย
คิดซาเนียเอ็กซ์เพรสค่ะแม่คู่หูของเราไปส่งบ้านไหนดี
เหมือนเด็กส่งนมตรงนี้เราจะต้องเป็นพนักงานส่งของเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งของ3ที่
3ที่
ตามนี้เขาให้เวลาเรา15 นาที
ใช่
เราต้องไวนิดนึง
ไปคู่หูคิม
ไปดูชื่อไปรับ
ไปร้านเสริมสวยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเร็วๆร้านเสริมสวยอยู่ไหนรู้จักไหมเนี่ย ขวามือขวามือ เขาร้าน
พูดนะ
นี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะพวกเรามาจากศูนย์รับพัสดุแห่ง
เมืองคิดซาเนียเรามารับพัสดุ
ตามเวลาค่ะ
ให้เขาเซ็นด้วย
ไปเราไปแกล้งเด็ก
ไปต่อไปไปปตท
ไปปตทนู่นเลยที่เดิมที่เดิม
ไปเร็วเร็วเร็ว
ใช่ค่ะ พวกเรามาจากศูนย์รับพัสดุแห่งเมืองคิดซาเนีย เรามารับพัสดุตามเวลาค่ะ
See you กันค่ะ
See you
ต่อไปที่ไหน
ปตทปตท
ปตท
อ่านปตทนู่น
รับพัสดุ
ใช่ค่ะ พวกเรามาจากศูนย์รับพัสดุ เรามารับพัสดุตรงเวลาค่ะเฮ้ยพี่ทำหน้าไม่อยากส่งเฮ้ยพี่เซ็นพี่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
See you
See you เลยพี่กิมพี่กิม see you
พี่กิมเร็วยก
เย้ ถือก่อนคนขับรถ
เฮ้ยมันไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้แต่มันก็สนุกดีนะเราเข้าใจเด็กส่งพิซซ่าแล้วทำไมมันต้องรีบขนาดนั้น
เออ
เช็คของสิ
เช็คพี่เช็ค
ของมุกนึงพี่กิมมุกนึง
อะไรนะ
เกี่ยวกับส่งของมุกนึง
ปุ๊บมาเงินมาด้วย
คิดไม่ออก
นี่ส่งของต้องใช้ไปรษณีย์ไทยแต่ถ้าอยากส่งใจต้องใช้ไปรษณีย์กับเธอ
เราไปอันต่อไปดีกว่า
ไป
ไป
ไอ้เจ้า
ภาพ
เป็นไรทำไมเหงื่อแตก
เต้นหนัก
นอกจากพี่จะเหนื่อยนะพี่ต้องเสียค่าความบันเทิงอีกนะ10 กิโล
ทำงานดับเพลิงกี่รอบ
ดับเพลิงรอบหนึ่งส่งของประมาณรอบครึ่ง
ซานเดี๋ยวซาน ทำอะไร
กิน
ฮะ
กินลูกกินลูกมาให้ความรู้ว่าเขาทำกันยังไงแต่เราจะไม่ทำเราจะกิน
อยากซานไปทำงานมาเหนื่อยแทบตายซื้ออะไรกินเนี่ย
เป็นบาท
โอ้ใหญ่พุงพี่กิมอีกอ่ะ
กินอย่างอื่นต่อ
โอ้ยเดี๋ยวซานอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก
เอา
ไม่เชื่อ
เอามาชิมเลยคนนี้เขาก็วิ่งตามเลยเอาเฮ้ยแอบมากินอยู่คนเดียวโอ้โห
ไปทำงานไปทำงานต่อ
โอ้
โอ้มันเกี่ยวโอ้มันเกี่ยวโทษทีมาไปทำงาน มาให้คนอื่นมาไปทำงานไหม
นี่นะคะนี่พี่ซันอยู่ที่ City Clock Schedule ก็คือจะมาบอกเวลาทุกๆ1ชั่วโมงแล้วนี้ก็กำลังจะถึงเวลาบ่าย 2พี่ซันกับพี่กิมก็จะเป็นแบบป้อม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  หลังจากที่ชีวิตจริงส่วนสูงพี่ซานไม่น่าจะเป็นแอร์ได้นี่เราก็มาเป็นแอร์จำลอง ถ่ายขาทำไม ขาฉันเป็นแอร์ไม่ได้ยังไง
นี่เป็นหนึ่งในความฝันของซาน
ไม่เคยอ่ะอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ความฝันตอนเด็ก
นี่ไงกระเป๋าเครื่องบิน
เป็นกระเป๋าเครื่องบินเวลาเขามีแอร์เขาก็ต้องมีสจวต
สจวตติดกระดุมด้วยสจวต
ไหนๆขอท่าแบบพนักงานต้อนรับหน่อย
สวัสดีสวย
ไม่ยังผ่านไหม
เขาไหว้ช้าๆไม่ใช่เหรอ
ไหว้ช้าช้ากว่านี้
เออพิมสวัสดี
ทำดิทำดิ อ๋อ
อันนั้นช้าไป
คิดเสน่ห์กรุงเทพนะครับผมอันนี้คือที่ทำงานของ Cabin Crew
Ladies and gentlemen, as the safety is our concern, we will now demonstrate to you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seat belt.
มีข้าวผัดปะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
คุณสั่งอะไรมาล่ะคะคุณดูสิคะ
โค้กครับผม
คุณก็ได้แค่โค้กสิคะ
อยากได้โค้กแบบไหนคะ
ซาซ่าครับ
เอาโค้ก
ขอโค้กปกติแล้วกัน
เชิญค่ะโค้กค่ะขอบคุณที่ใช้บริการนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่เกมแข่งขายประกันเปล่าใครได้น้อยกว่าเลี้ยงหนม
สำหรับประกันในเมืองคิดซาเนียนะคะก็จะเป็นรูปแบบของบัตรสีชมพูใบนี้นะคะ
สารในเมื่อเขาให้เรามาขายเงี้ยเรามาแข่งดีกว่าใครขายหมดแล้วกลับมานี่ก่อนคนนั้นชนะ แล้วคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ต้องเลี้ยงขนม
เอาดิวะ
เริ่มดิวะ
ไม่สนใจแล้วไปเลยดีกว่า
นี่ ถ้าน้องสมมติว่าถ้าเกิด เขาซื้อไหมซื้อเลยเหรอ
ซื้อจริงค่ะ
อย่าไปซื้อกับพี่คิม รู้ไหมคะบัตรนี้เอาไว้ทำอะไร
รู้ค่ะ
รู้เหรอทำอะไรคะ
มันจะมีบอกว่ามันมี
ส่วนลด
ใช่
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ดูดีกว่า2ใบแค่8พิโซเท่านั้นพอดีเป๊ะ2ใบจัดไปเนาะ
ไปแล้ว
อะไรวะ
ไปแล้ว
เฮ้ยเราเป็นคนขายที่ดีเราต้องให้คนซื้อรู้ก่อนแล้ว
ต้องให้ข้อมูลใช่ไหม
ใช่
คนบางคนเขามีการเรียนรู้เขาศึกษามาก่อนแล้ว
ขอบคุณมากค่ะนี่ก็จะเป็นค่าตอบแทนนะคนละ8 พิโซ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยได้รับบัตรนี้นะคะฟรีคนละ1ใบบัตรนี้มีอายุการใช้งาน3 เดือน
โอเคโอ้ดีจังเลย
สรุปคนที่แพ้
เดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไรต้อง
เดี๋ยว เอางี้ด้วยความที่เราทำงานด้วยกันมา เราไม่ต้องเลี้ยงพี่ ซื้อของไปเลี้ยงน้องๆจะได้ให้น้องๆได้มีความสุขไปแจกจ่าย เดี๋ยว เอาสารซื้อมาให้น้องไม่ใช่ซื้อกินเอง
น้องไม่เห็น
น้องไม่เห็นก็ยืนกันเต็มเนี่ยไปให้น้องเขา
น้องหาย
เดินแจกน้องๆเลย
กินมาไหมกินหนมไหม
นี่
น้องซื้อประกันพี่ใช่ไหมคะพี่ให้ถูกเลย นี่ไปยั่วอีกสองคนนี้อ่ะเข้าเลยเข้าเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลยแม่เป็นผู้หญิงที่แสนใจบุญ
หลังจากที่พวกเราทำงานมาเหนื่อยด้วยความตั้งใจเราก็ต้องมาหาที่ใช้เงินมาหาความสุขเนี่ยค่ะก็มาโออิชิ คือความจริงกันเราจะมากินใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะกินเราต้องทำเองกินเองเพราะฉะนั้นเขาจะให้เราทำเองจะใช้วัตถุดิบของโออิชิเลย
ดีนะกินโออิชิแค่15 คิโซเอง
เฮ้ยแต่แพงกว่าการทำงาน
แต่จริงคือประมาณว่าถ้าจะกินอันนี้ได้ต้องทำงานประมาณสักรอบสองรอบแต่อันนี้มันทำให้เรารู้อะไรอย่างหนึ่งนะ
ว่า
ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้คุณค่าของเงิน
ใช่ใช่พอเราทำงานมาเหนื่อยใช่ไหมเราก็รู้เลยว่าเราต้องใช้เงินให้มันคุ้มค่าเพราะฉะนั้นเราจะกินให้มันคุ้มค่าที่สุด เราจะมาปลุกหนวดให้พี่คิม
ที่มีอยู่นี่ไม่พอเหรอ
มันน้อยไป
เห็นไหมเห็นตัวอย่างไหม
เฮ้ยท่านเสนอเสนอ
อันไหนฮะนี่
เฮ้ยอันนี้น่ารัก อาชีพปลุก
พี่ซันจิ้ม
มีชื่อไหมคะ
ชื่อร้านมันเป็น barber จะมีเซ็ตผมแล้วก็ทำหนวดค่ะก็คือใช้พู่กันจิ้มวัสลีนแล้วก็ทาให้เป็นรูปตามทรงที่เราต้องการแล้วก็ใช้ฟองน้ำจิ้มผงชา
เดี๋ยวซันเดี๋ยวยังไม่ได้เลือกทรงเลย
เอาไหนเอาไหน
ยังไงเอาคางก่อน
เคยทำไหมเนี่ย
แล้วพี่คิดว่าวันๆหนูจะไปปลูกหนวดให้ใครฮะ
รอ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เฮ้ยรอ
ได้ยินเสียงกำลังใจไหม
ดูทุกคนมีความสุขกับกูเนาะ
เฮ้ยดูดีนะ
สองกระจก 3 2 1
ทำอะไรเนี่ยซาน
อีกนิดนึงนะเหมือนน้องคนนั้นเลยนะ
แต่น้องคนนั้นก็มีเหมือนจอนหรืออะไรเงี้ย
งั้นต้องเพิ่มงั้นต้องเพิ่ม
เดี๋ยวพูดเล่น
พี่ดูน่าเกรงขามขึ้นเยอะมากอะซานบาร์เบอร์ขอเสนอคิมมี่หนวดกระชากใจ
หนวดกระชากใจ
ใส่หมวกด้วย
เพิ่ม
เฮ้ยผมรู้แล้วพี่เหมือนใครแคลอรี่บาบา
เฮ้ย
คงบังว่า ตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่
โออิชิ
วันนี้ผมจะมาทำอาหารอินเดียครับผม ใครมาเติมหนวดให้ผมแล้วครับ
มันไม่เหมาะกับอาหารญี่ปุ่นอะเดี๋ยวก่อนกินเราต้องทำเองทำเองกินเอง
รีบทำให้เสร็จเราจะได้รีบกินกัน
เนี่ยเราว่าไม่ต้องม้วนแล้วแหละ
โอ้ยใจเย็น
อันนี้ก็คืออะไรคะ
สาหร่าย
ไข่กุ้งภาษาญี่ปุ่นอะไรมีใครจำได้บ้าง
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
เอบิโกเอบิโก
เอบิโกถูกต้องค่ะ เชฟจะเอาไข่กุ้งนะคะวางบนข้าวแบบนี้
อยากใส่ทั้งกล่อง
นี่เกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว สัตว์อะไรที่ใช้ช้อนทำอย่างนี้ แล้วเขาจะสันติกัน
อายอม
ไก่เกลี่ย
ปูอัด ภาษาญี่ปุ่นก็คือคานิกุมะ
โอ้เจ็บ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 
เป็นไรครับ
ปูอัดไม่ได้เจ็บธรรมดาด้วยนะ
เจ็บอะไร
เจ็บนี่
เราจะวางไข่หวานนะคะไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้ย
แตงกวาต่อไปจะเป็นการม้วน
เอามือตบอย่างนี้เพื่อกดให้แน่นแล้วจากนั้นก็ม้วนออกไป ม้วนไปครั้งหนึ่งสอง สุดยอดเลยซานทำให้มันอย่างนี้เลยตีเนียนเลยตีเนียนไหม
แล้วก็กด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 
ม้วนกลับม้วนกลับม้วนกลับนี่โอเคเอากดเลย
โอเคค่ะทุกคนตบมือให้กับตัวเองหน่อยเร็ว
เราต้องรอกันอีก10 นาทีงั้นข้ามเวลาไป10 นาทีครับ3 2 1
ขอบคุณนะคะฮันนี่
มาแล้วโอ้ นี่นับเงินเป็นเสียเลย
ไปวันนี้ เป็นไงซาน เป็นไงซูชิที่ปั้นมากับมือ
อร่อยกว่าคนอื่นปั้นอีก รู้สึกว่ากว่าจะทำงานแลกเงินมาเนาะเหนื่อย ถ้าน้องๆมีเงินตอนนี้ก็เก็บให้เยอะๆเผื่อมีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงินจะได้เอาเงินไปใช้ได้ ถึงเป็นงานที่เราชอบอะแต่เราได้เงินน้อยเราก็จะมีความสุขแต่ถ้าเราไปทำงานที่เราไม่มีความสุขเนี่ยโอ้มันเหมือนชั่วโมงนึงเลยทั้งที่มันแบบ5 นาที
งานดี คนร่วมงานดี ต่อให้เงินน้อย
ก็ happy ใครอยากมาจำลองอาชีพมาที่นี่เลยมันดีมากเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนอ่ะผู้ปกครองก็มาพาน้องๆมาเที่ยวที่นี่มีประโยชน์แน่นอน
เงินที่เราได้มาวันนี้ทั้งหมดจากการทำงาน
เราไปแลกของได้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงินที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเราจะได้อะไรได้บ้างไปเดี๋ยวไปดูกันได้ไปถึงเวลานับตังค์แล้วมีเป้าหมายในใจไหมว่าอยากได้ถึงขนาดไหนเฮ้ยนี่หมวก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่หมวกไอ้สัส
เฮ้ยแว่นอะไรแว่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยใส่ดูใส่ดู
เฮ้ย
ได้ป่าวะ
แต่ตังค์ไม่ถึง
เฮ้ยเท่
เท่าไหร่คะพี่
มี226ค่ะ
เฮ้ย226ได้อะไรบ้าง
เอาอันนี้ค่ะ
ปากกาค่ะมี2สีค่ะ
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
สติกเกอร์
อันนี้อะไร
สติกเกอร์เอาเทดูแล้วกันค่ะ เหลืออีก6เอาไปฝาก
ธนาคารนี่เอาดอกเบี้ย
แล้วเดี๋ยวอีก10 ปีมาดูกันว่าจะได้ สรุปแล้วนะคะพี่ซานก็แลกปากกาเขียนซีดี สติ๊กเกอร์ tattoo มาทั้งหมดแล้วก็เหลือตังค์อีก6คิโซ เอาไปฝากธนาคาร วันนี้รู้สึกว่าสนุกมาก คือต้องขอบคุณคิดซาเนียมาก ถ้าไม่มีเขาพนักงานที่เขาช่วยดูแลพี่ซานก็ไม่ได้ไปจำลองบทบาทสมมุติหรอก เพราะอายุมันเกินแล้วรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ตอนเด็กมันไม่มีที่แบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นพวกแกได้โอกาสแล้ว พวกแกรีบมาใช้โอกาสให้คุ้มมาเที่ยวกันดีกว่า นี่ข้อนี้ให้มาแจกด้วย มีบัตรฟรี 5 ใบ แล้วก็บัตรส่วนลด 150 บาทอีก100 กว่าใบ เดี๋ยวพี่ซานจัดกิจกรรมในแฟนเพจก็ตามไปดูเลย ใครอยากเข้าคิดซาเนียฟรีราคาพิเศษก็เข้าไปดูเล่นเกมในแฟนเพจกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ